สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน คลิปต่อจากหากบนะจ้าเนาะ
สวัสดีครับสิมาเอาบอนไปแกงได้พี่น้อง แกงกองบอนหวาน
แกงบอนหวานเพิ่นนะแซ่บๆเอาไว้ไปจะไปแกง
ตกวอฟังสาเนี่ย
ตกตูม
เฮ้ย
<laughs> แกงบอนเพิ่นเอาไว้จะกินคลิปคลิปนี้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแซ่บๆเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เออ ตาทอง ตาทอง
ฮะ ว่าอย่างลูก
มันเป็นจังไดเข้าจังไดผู้ใดเอิ้นหยัง
มันก็เอาจากที่วะ
ว่า
เจ้าดิ
ผู้ใดเอิ้นหยังเขาหวงบ่
แม่นพี่น้องสิ
แม่นพี่น้องบ่
หัวจะได้
บ่หวงหรอก คนเขามาเอาอยู่เนาะ อืม มันเป็นจังไดตาทองหำเหิมมีบ่
หำมันสิมีจะได้มีแต่หัวมันแต่ตัว
อ๋อมีแต่หัว เอิ้ด
โอ้ยมันก็อยู่น้ำน้ำไปแล้วเนาะน้ำมันมันโค้ย
อ๋อ คุยมันอยู่ในน้ำเพิ่นวะ
โค้ยมัน
อ๋อ นี่ตาทองกำลังลุยเด้อจ้าเด้อ เอิ้ด
สงสัย
ตาทอง ตาทอง
เขาเอาแมคโครลงนะ
เออ เอออุ้ยอุ้ยตาทองอืม ตาทองพ่อก่อน พ่อละพ่อแกง ถ้วยสองถ้วยก็พ่อแสบเลยแหละ อ่ามัดเตรียม พอแกงเลยเนาะแกงหนึ่งแกงหมอหนึ่งแม่นบ่นี่พอซ้ำนี่
หมอนี่แหละพี่น้อง
อืม ไป แต่ไปเบิ่งตาทองกับยาย บอก ยายเห็ดเนาะจ้าเนาะ สูตรยายจาไมก้า กับตาทอง
ตาทอง หากบแล้วก็มาเอา อีหยังเท้า
เอาบอนมาแกล้งพี่น้อง
เอาบอนมาแกงปาดหุ่นตาทอง <laughs>
เบิ่งหุ่นพุ่งพี่น้องพุ่ง
ปาดโตนี่ตาทองมาปอกเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ปอกบอน นี่แล้วก็สิแกงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลย พี่น้อง
กินแกงบอนมันจักเทื่อมั้งพี่น้อง
อืม <laughs> โอ้ตาทอง อะไร
ทำเป็นบ่ดอกว่าท่านหูอยู่
อืม <laughs> ตาทองสิแกงเด้อจ้าเด้อ
แล้วแต่ให้ยายเด้อแกง
อืม
ให้ยายแกงให้กิน
แกงใส่หยังล่ะเท้า
ปลาถูปลาทูไว้บนนั้นแหละพี่น้อง
อืมนะ
นี่
ใส่กบก็แซ่บ
ใส่ป้าก็แซ่บมืด
อืมนี่บ่พี่น้องบอน มาเฮ็ดแกงกินแลงแซ่บๆเลยแกงบอน
แกงสูตรนี้ตาทองบ่บ่ฮู้แกงเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยแกง
อืม คนแน่เขาก็ใส่อันนั้นได้เฒ่า
ให้ยายแกง
เจ้าคนแน่
จักแซ่บ
คนแน่เขาก็ใส่อิหยังเขาอื่นนั่นแหมยานาง ตัวนี้แกงแบบบ้านๆเฮาแกงธรรมดาบ่ต้องใส่ยานางติเฒ่า
อืม
อืม
บ่แม่นหน่อไม้เนาะพี่น้อง
นี่นี่ อืมนี่ก็เอาไปต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ตาทองแกะเอาไปต้มก่อน อืม ฮะ
ปอกเปลือกมัน
<laughs> เขาก็ปอกกะสิเลยเจ้าแกงบอน
ก็คือใบหุ้มนี่ล่ะพี่น้องก็ปอกคือกัน
อืม
ผักยาลุม
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่แกะบอนงามๆเนาะพี่น้อง ตาทอง ปอกแล้วก็จะไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ อ้างเอามาต้มใส่เต็มหม้อเลยนี่ ต้มน้ำนี่ออกแล้วจะค่อยจะได้แกง พี่น้องนี่ ต้มแล้วเทน้ำมันออกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คนแน่เพิ่นก็แกงเลยเด้เฒ่าเออ เดี๋ยวยายนั่นกล้องออกก่อน
อืม
เปิด
มันสิเอาออกได้บ่ล่ะบาด
อ๋อ
น้อพี่น้อง อู้ยายนี่
อืม นี่ มาใส่หม้อไว้ก่อน
ฮ้อนฮ้อน
เออเอา
มันสะเด็ดน้ำก่อน
เอาใส่ไว้ในนี้ก่อนจะค่อยเอาไปเก็บอย่าท่าน
แน่เขาว่าใส่หม้อก่อน กูจะว่าว่าจังได
เอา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 ออกเทออก
โอ้ยเนาะ หลายครั้งหลายเที่ยวแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะเฒ่าเอ้ยเอา
เอ้ย
<laughs> นี่เอามาถือไว้เลยเออใส่ในนี้ไว้เออนั่น
มาว่าเทออก
อืม เออนี่ ให้น้ำมาอันนี้ก่อนเอออ๋อ
มึงเด้อคุณแม่ธรณีเอ้ย รับใกล้ๆเทน้ำร้อน
นี่พี่น้องเห็นบ่เปื่อยดีดีพี่น้องเอ้ย แต่น่าแซ่บบ่หมู่เพิ่นต้มมันสิเพิ่นก็แจ่วแซ่บได้เฒ่ามาเฒ่าเอาหม้อตัวนั้นมาใส่ ไปตำบักพริกแกงเลย มื้อนี้ยายก็สิ ใส่ปลาเข็ง <laughs> ยายหามาไว้หลายมื้อล่ะ อืม เด้อจ้าเด้อ แล้วขังไว้
มองนี่เลยเนาะ
เออใส่ปลาเข็งกับปลาขอปลาดุกในการเออเอาใส่หม้อนี่แกง
เห็นไหม
อืมแล้วก็ไปตำบักพริก
หูหูมันทางไหน
แกง เออเอา
หูมันทางอุ้ย
เอาพี่น้องนี่ เปิดอู้แต่หม้อได้เท่านี้เองเนาะพี่น้อง <laughs> ไปน้องนี่
ของมันหูยุบเนาะ
ยายสิแกงใส่
ไป
อืม ทองก็สิตำบักพริก ยายก็สิทอดน้ำไหนทอดปลาเข็งน้อย ให้ตาทองตำบักพริกไว้นี่ยายสิไปทอดก่อน เนาะพี่น้องเนาะทอดปลาเข็งนำ
หัวหอมเอาไปหมดแล้ว
เอามาใส่มือละเท้า น้องยายก็สิเอาปลาเข็งไปทอดน้ำตาทองก็สิตำบักพริก
นี่ใส่เอาพริกเลยเด้อพี่น้อง
พริกลงไป
กับเกลือกับเกลือ
นี่
แล้วก็ติดตาม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับเสือสอง
สวัสดีจ้า นี่ยายสิแกง ปลาเข็ง ใส่ เนาะพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้ นี่ ออมแกงธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อืม วันนี้ยายกะสิไปทอดปลาก่อน <laughs> จะต้องตำบักพริก
เขาแกงใส่สมบ่จ้ะ
ใส่ว่า
หลงสูตร
<laughs> แกงบอนเขาก็ใส่สมเลยเนาะพี่น้องเออ ขายัก
ตั้งนึกว่าใส่แกงบ้อนจืดเขาบ่ได้ใส่สม
ฮะ
เขาบ่ได้ใส่ย่างรักนะ
ใส่ก็ได้ตัวนี้เฮามี
ผักกะแยง
ผักขะแยง
ใส่หัวหอมแดงด้วยพี่น้องมากิน
เออ เออใส่หัวหอมเฮาเฮามีผักขะแยงเฮาก็ใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยดูดูดออก
เออ <laughs> นี่ ยายก็สิไป เบิ่งทอดปลาก่อนให้ตาทองตำบักพริกใส่ นี่แกงเลยเนาะพี่น้องนี่แซ่บๆเลย นี่ หัวหอมลงไป
ใส่ลงไปหลายๆหัวหอม
ใส่บักพริกอืมเก็บนี่ เฮ็ดบานๆเนาะพี่น้องนี่ปลาทูเค็ม แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกน้อยๆเนาะพี่น้องนี่ อ้างนี่ หามาก็หามาทำกินเนาะพี่น้องเนาะทอดจีบมาพริก อืม ให้น้องนั่น บ่พี่น้องนี่ ทอดแหมๆกินกับตับสมกระแสบด้วยพี่น้องนี่ อืม นี่ยายก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้ยายแน่เด้อ เออ หากินหาอยากแล้วก็มาเฮ็ดทำกินเนาะพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง เออ
โอ้ยใส่เลย
ใส่ปลาปลาทูหอม นี่
ทูหอมใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็เอาขิงไข่มาใส่
เดี๋ยวป้าสิไป
เบิ่งซอง <laughs> ให้เบิ่งแกงแล้วกันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเอ้ย พี่น้องถ้าน่ากินบ่นี่ เอาเบิ่งเขาน้ำสิพอดีบ่ เออ เอาเอาใส่น้ำอีกเขา
อีกคันหนึ่งบ่
เออพอดี เอาขิงไข่มาใส่ นี่ <laughs> น้องพี่บอ สิกรอบแต่พี่น้องนี่ นี่ เฮ้ยแก้วก็ตำสมเด้อพี่น้องมาไปตำมาเอาไปแก้วตำสมเด้อพี่น้องนี่ ขังไว้ บ่ต้องแวะพี่น้องขังไว้สองมือหรือมือหนึ่งสองมือนี่ ทอดปนกระแซบ ไป ทอดปลาแล้วจะจะได้ ข้างหม้อเนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> อยากก็เป็นกำลังใจยายนี่เด้อยายเฒ่าแล้วยาย อันนี้ขันไปทางใด บ่ได้ยายก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> หาหมอมาเพิ่นว่าเพิ่นอิสราเอลให้ยายเพิ่นว่า เฒ่าแล้วเพิ่นว่าตามวัยเพิ่นว่า อืม ตามวัยเลยพี่น้องเพิ่นว่า อิหยัง หัวเข่าเสื่อมเพิ่นว่าเด้อจ้าเด้อหัวเข่าเสื่อม เฒ่าแล้วก็ตามวัยระวังสิ วันนี้ยายก็อ้วนน้ำแน่เนาะพี่น้อง <laughs> ยายก็สิลด อยู่พี่น้องทางรถบ่ได้จ้าเถื่อ เด้อคุณหมอพูดว่า ยายหนักเจ็ดสิบกิโล พี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบกิโลพอดีเปียบ เอา กรอบแล้วเด้อจ้าเด้อนี่
สอสอ
เคลียร์ลงเสาะแล้ว <laughs> อืม อืม เคลียร์หลายๆเลยเออนั่น
มันเหีย
เออ โอ้ยโอ้ดีเซตา จะได้ขนาดอันนี้ได้หู พง
มือที่เนาะ มือมีน้ำ
ตีเออ อ่ะ อืมแล้วล่ะพี่น้อง
พงแล้วด้วยพี่น้อง
เด้อจ้าเด้อใส่ส้มลงไป นี่ หมูเพิ่นใส่ย่านางน้ำเด้อแต่ยายบ่ได้ใส่ เด้อพี่น้องเด้อ สิงกระใส่เด้อแต่ตาทองพวกเราบ่ ใส่สิงกระใส่ก็ได้เด้อพี่น้องแต่ตาทองเราบ่ มักใส่แต่สมเนาะพี่น้องเนาะ นี่สมลงไปเดี๋ยวก็ป้าใส่โพดแล้วเดี๋ยวป้าใส่เนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องนี่โพดแล้ว นี่พี่น้องแกงบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แกง อันนี้ แกงบ้อนเฮาต้องใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง นี่แกงบ้านๆ เอาป้าใส่เลยได้จ้าเด้อ ปลา อุ้ยเป็นตาหนากินเนาะพี่น้องเนาะ ปลาใส่แล้ว แกงแบบบ้านๆบ่ต้องใส่กะทิ
ใส่รสดีจังน้อยด้วยพี่น้อง
ใส่รสดีเด้อจ้าเด้อสูตรตะทองใส่รสดี ปื๊ด นี่ปรุงละอันนี้ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยใส่น้อยเข้มน้อย <laughs> เออ แล้ว แล้วก็ปรุงมาแล้วเอาตาทองซิมโอ้ยังข้าวคั่วกับ ข้าวคั่วกับอิหยังวะผักขะแยง
ผักขะแยง
ผักขะแยงลงไป อุ้ยหอมเตะดังหึ่งเลยพี่น้องมามามา นี่ คนลงไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นบ่พี่น้อง คนเท้าคนเออตักขึ้น
อืมแขนแอแล่เลยพี่น้อง
เป็นเอเล่เลยพี่น้องอุ้ย แก้มบานๆเป็นตาแสบเนาะเท้าเนาะหอมห่วยเลย เอาน้ำปลาแดกใส่เท้า
ใส่ไปก่อน
บ่เฮาบ่ต้องใส่น้ำปลาแดกเฮาใส่ปลาทูล่ะก็ได้
เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ตักขึ้นได้เบิ่ง
นี่บ่พี่น้อง เอ้
ปาด
ย น่ากินบ่พี่ พี่น้อง
ข้าวคั่วเอาใส่ปุกยังได้
ย่าง นี่พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะเอาข้าวคั่วใส่แล้วก็ พร้อมเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง ขัวลงไปเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ถุงถุงเลย
เออนี่ ยายตำไว้ข้าวคั่วตำเองเด้อจ้าเด้อนี่
โอ
เอ้อ
ยายตำไว้แบบนี้แท้ตาท้องตับ
เออ <laughs> ข้าวคั่วตำเองหอมๆเลยพี่น้อง ไปอืม
หอมแห้งเลยพี่น้อง
อุ้ยหอมแห้งพี่น้อง
หอมดังเลย
อืม แต่ยายสิบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อมาเอาในยายสุผู้สุคนเด้อยายบ่ได้กินอ่างดอก
จ้า
อืม ยายก็สิจบคลิป จบคลิปแกง
โอ้แซ่บเลยว่ะ
อิหยัง แกงอะอิหยัง
แกงบอลพี่น้อง
แกงบอนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อโอ้ยลงหน้าลงหลังก็ชอบคลิปยายคลิปนี้กะ ยายกะ คันชอบยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้ารักนะทุกคนจบอยู่ในหม้อแกงอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ มามามาเอา
ย่อเลยหมอ
เออมาเอาในยายสุผู้สุคนเด้อ เออผมมาเอากระพายกระติกเขามากินจำตัว แซ่บๆเนาะพี่น้อง ทอดปลาน้ำแกงน้ำยายก็สิตักไปให้แม่ ไปให้คุณแม่เนาะจ้าเนาะ นี่